สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดคั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มครับผม หรือว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อนั่นเองครับ อันดับแรกมาเตรียมเนื้อก่อนครับ กับหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มดองครับ ล้างจักสองน้ำแล้วก็เทน้ำออก อันดับแรกเรามาเตรียมเครื่องก่อน พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำให้ละเอียดนะครับ
อันนี้หอมไหม
เป็นเครื่อง พอได้ที่แล้วเราเอาเครื่องมาคั่วก่อนนะครับ คั่วให้มันหอมจักหน่อย พอคั่วหอมแล้วเราก็เอาเนื้อที่เราเตรียมไว้ลงไปคั่วใส่กัน คั่วจนกว่าเนื้อสิสุกนะครับ พอเนื้อเข้าเครื่องแล้วมันจะได้หอม พอเนื้อสุกเราก็ปรุงเครื่อง น้ำปลา ผงชูรส ปลาร้า ผงนัวจักหน่อย อันนี้เราสิปรุงเครื่องก่อนนะครับผม มีไผเคยกินแหน่ครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อ หรือว่าคั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มนะครับ พอเนื้อสุกปรุงเครื่องเรียบร้อยเราก็เอาน้ำเติมลงไป ปิดฝาไว้ พอน้ำเดือดเนื้อเดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมไว้มาใส่ หม้อเดือดเดือด ใส่หน่อไม้ส้มลงไป หน่อไม้ส้มพันปีเด้อครับ สีเหลืองเหลืองนี่ <laughs> หน่อไม้ส้มเอามาจากบ้านนะครับเฮ็ดเอง พอใส่แล้วเราปิดฝาไว้ รอให้หน่อไม้ส้มสุก แล้วเราซิมไปนำนำเด้อครับผม ซิมไปนำ พอหน่อไม้สุกปั๊บเราก็เอาผักอีตู่มาใส่ ซิมได้ที่แล้วผักอีตู่มาใส่ จะได้หอม ปิดท้ายด้วยต้นหอมครับ ซิมนำเด้อครับ รสชาติได้บ่ได้ ถ้าได้เรียบร้อยแล้วก็นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ พร้อมกิน คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มครับผม มาเด้อครับ